ท่ามกลางกระแสข่าวการเทคโอเวอร์สโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและเดอะแม็กพายมีโอกาสกลายเป็นมหาอำนาจลูกหนังในอนาคตอันใกล้ แน่นอนเหล่าทูนามี่ยอมชื่นมื่นไปกับบรรยากาศและทิศทางของทีมครับ หากแต่ช่วงเวลาเดียวกันห่างออกไปราว 12 ไมล์ยังจำซันเดอร์แลนด์คู่ปรับตัวฉกาจในศึกไทเวียดาร์บี้ของนิวคาสเซิลได้ไหม ในสถานการณ์ปัจจุบันระหว่างที่แฟนบอลสาลิกาดงกำลังสำลักความสุขจนแทบจะปิดเมืองฉลอง ความรู้สึกอีกฟากของสาวกเดอะแบล็คแคทเดนตายนี่เหมือนอยู่คนละโลกเลย สำหรับซันเดอร์แลนด์และนิวคาสเซิลพวกเขาต่างเป็นคู่ปรับเบอร์หนึ่งของกันและกันมาเนิ่นนานตั้งแต่เริ่มก่อตั้งสโมสรด้วยซ้ำเรียกว่าทุกครั้งที่มีดาร์บี้แมตช์แดนอีสานระหว่างแมวดำและสาลิกาดงเปิดฉากฟาดแข้งไม่ว่าจะที่เซนต์เจมส์ปาร์คหรือสเตเดียมออฟไลท์ไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกหน้าไหนให้เป็นอันรู้กันว่านอกจากในสนามจะใส่กันยับแล้วแฟนบอลทั้งสองทีมโดยเฉพาะบรรดาฮูลิแกนก็พร้อมปะทะพร้อมมีเรื่องชนิดไม่มีใครยอมใครครับคือถ้าจะกล่าวว่าศึกระหว่างนิวคาสเซิลและซันเดอร์แลนด์ถือเป็นเกมฟุตบอลที่เดิมพันด้วยศักดิ์ศรีและดูเดือดไม่แพ้ดาร์บี้คู่อื่นบนเกาะอังกฤษก็คงไม่ใช่เรื่องเกินจริงนัก ทว่าประเด็นคือหลายปีมานี้ไทเวียดาร์บี้ลดอุณหภูมิความร้อนแรงลงไปเยอะ ไม่ใช่ว่าพวกเขากลับมาญาติดีกันนะหากแต่ซันเดอร์แลนด์และนิวคาสเซิลแทบไม่มีโอกาสโคจรมาเจอกันต่างหาก ครั้งสุดท้ายที่2ทีมนี้เผชิญหน้ากันต้องย้อนกลับไปไกลถึงเดือนมีนาคมปี 2016 ในเกมพรีเมียร์ลีกที่เซนต์เจมส์ปาร์คนู่นเลยโดยวันนั้นสกอร์บอร์ดจบลงด้วยตัวเลข1-1 และนั่นคือซีซั่นสุดท้ายที่ซันเดอร์แลนด์ได้โลดแล่นบนลีกสูงสุด ย้อนเวลากลับไปฤดูกาล 2016 ถึง 2017 หรือ 6 ปีก่อนหลังเก็บได้เพียง 24 แต้มจาก 38 เกมทีมแมวดำของเดวิดมอยส์ก็ตกลงไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพเรื่องน่าเศร้าคือหลังหล่นมาอยู่ลีกรองได้เพียงปีเดียวซันเดอร์แลนด์ก็ยังล้มเหลวต่อเนื่องพวกเขาร่วงไปลีกวันชนิดตกชั้นปีต่อปีครับ โดยทุกวันนี้เดอะแบล็คแคสจมปักอยู่ในลีกระดับ 3 ของประเทศมา 4 ฤดูกาลติดเข้าให้แล้ว เปรียบเทียบกับนิวคาสเซิลภายใต้ยุคมืดของไมค์แอชลีย์ที่วนๆเวียนๆกับการหนีตกชั้นหากแต่ 5 ปีหลังเดอะแม็กพายก็ยังได้ชื่อว่าเป็นทีมบนลีกสูงสุดกลับกันเมื่อลองไล่ดูไทม์ไลน์ของคู่ปรับตัวฉกาจอย่างซันเดอร์แลนด์ 6 ฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขามีแต่จะตกต่ำลงเรื่อยๆและไม่มีทีท่าว่าจะกลับมาง่ายๆคือสถานการณ์ปกติช่องว่างระหว่างนิวคาสเซิลระดับพรีเมียร์ลีกและซันเดอร์แลนด์ในลีกวันก็ห่างกันอยู่ละครั้นสาลิกาดงถูกเทคโอเวอร์โดยกลุ่มทุนและเจ้าของสโมสรฟุตบอลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกก็ยิ่งเพิ่มระยะห่างของทั้งสองทีมให้กว้างขึ้นไปอีก สำหรับแฟนพันธุ์แท้แมวดำลำพังแค่ต้องทนดูทีมรักหล่นมาอยู่ลีกวันก็โหดร้ายมากพอแล้วเรื่องน่าปวดใจคือช่วงเวลาต่อจากนี้พวกเขาทำได้เพียงนั่งมองคู่ปรับตลอดกาลอย่างนิวคาสเซิลเดินหน้าเข้าสู่ยุคใหม่และมีโอกาสก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจลูกหนังเต็มตัว ตัดกลับมาที่อีสานดาร์บี้แมตช์แห่งเกาะอังกฤษหากทั้งสองทีมไม่บังเอิญโคจรมาเจอกันในบอลถ้วยหรือซันเดอร์แลนด์เลื่อนชั้นกลับมาโลดแล่นบนพรีเมียร์ลีกซึ่งแน่นอนว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้ บางทีไทเวียดาร์บี้อาจเหลือแค่ชื่อและเป็นเพียงเรื่องราวไว้เล่าขานเท่านั้นครับ